สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอย ครับ คันนี้รถฟอร์ด4ประตูครับ ใส่หลังคารุ่นซีรีส์5ทึบข้างครับผม ทรงสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับด้านข้างทึบด้านบนแต่งราวหลังคาครับผมไว้มัดของวางของได้ ด้านในบุภายในใหม่บุเป็นกำมะหยี่ครับผมประมาณนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย ติดตั้งไม่เจาะตัวถังรถเหมือนเดิมครับผมใส่ชุดแคปหนีบกระบะให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟเพดานไฟในเก๋ง เปิดปิดตามสวิตช์นี้ได้เลย ครับผม ภายในครับผมคันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มกระจกสไลด์หลังเก๋งครับผม นี่เปิดทะลุตัวรถได้ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผมดูไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งทางเลือกนะครับ กระบะฟอร์ดทึบข้างครับผมอันนี้ใช้งาน คุ้มๆเลยไม่ต้องกลัวกระจกข้างแตกงานที่ช่างงาน service